สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมค่ะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักประจำวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า เมษายนของคุณนะคะ ใครที่มีลัคนาดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ หรือว่าดาวศุกร์ก็ได้ค่ะ สถิตในราศีดังกล่าวก็สามารถดูควบคู่กันไปได้เลย ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็อาจจะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีตุลนะคะ ดูในโหราศาสตร์ไทยแล้วมาดูช่องนี้แล้วมันใช่คุณก็ดูได้เลยนะคะอ่ะสำหรับเดือนนี้เราจะเริ่มเป็นการปรับเปลี่ยนการอ่านไพ่นะคะ กลับไปเป็นแบบไพ่หน้าเดียว หน้าเดียวคือเป็นลักษณะที่ไม่มีสถานะ ไม่มีคนโสด ไม่มีคนคุย ไม่มีคนมีคู่นะคะ เพราะว่าจากอ่านคอมเมนต์ในหลายๆท่านมีความรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ ว่าตัวเองอยู่ในสถานะอยู่ใน stage ไหนกันแน่ เพราะฉะนั้นหน้าไพ่นี้เป็นของคุณ ถ้าเรื่องนี้ไม่ตรงกับคุณ นั่นแปลว่าเป็นของชาวราศีตุลท่านอื่น โอเคไหมคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลย ขอไพ่ให้พลังงานหลักของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคู่กรณีของคุณนะคะไพ่สิบถ้วยแหม ไพ่ดีเชียวทุกคน โอเค โฟกัสละ สถานการณ์ในอดีตค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลอืม หนึ่งเมษายน ขยับหน่อยดีกว่าสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ อืม สถานการณ์ปัจจุบันค่ะ อืม แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลกับคนคนนั้นในอนาคตนะคะ เอ่อ โอเค ขยายไพ่สิบถ้วยหน่อยสิจ๊ะ ถามว่าทำไมพี่เมย์กลับมาอ่านไพ่ แต่จริงๆเนี่ยตั้งแต่เปิดช่องมาถ้าใครตามมาตั้งแต่แรกๆ แรกๆเลยนะ แต่เปิดช่อง พี่อ่านไพ่แบบนี้ อืม มันเข้าใจง่ายดี ไพ่ทาโร่ไม่จำเป็นต้อง พลิกแพลงอะไรเยอะ เขาทำมาให้ ง่ายๆ โอ้โห ตุลไปเรียกเพื่อนมาดูเยอะๆนะ เออ <laughs> มาค่ะ ไพ่พลังงานหลักของคุณคือไพ่สิบถ้วย คือคนที่มีความสุขสมบูรณ์เต็มที่ ในความรักความสัมพันธ์ เดือนเมษายนจะเป็นเดือนที่คุณจะได้พบอะไรดีๆ อะไรใหม่ๆในชีวิตมากขึ้น คุณกับเขาคนนั้น เอ่อ จริงๆ พี่มองว่ามันเป็นสถานะของคนที่รู้ใจตัวเองแล้วแหละว่าเจอคนที่ใช่ละ เจอคนที่ใช่แล้วไม่รู้คู่กรณีคุณคือใคร แต่คุณคิดว่าคนนี้แหละ แมทชิ่งกับคุณมากที่สุด คนที่ใช่ของคุณคนนี้เป็นคนที่คุณอาจจะรักมานาน คุณอาจจะเสียน้ำตาให้เขา เขาอาจจะเสียน้ำตาให้คุณ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำได้ มีนกรกฎพิจิก เป็นคนที่ เอ่อ ที่ผ่านมาอาจจะเคยเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันต้องห้าม เช่น เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอายุห่างกันเยอะ สมมติ สมมติว่า เออ คุณเป็นผู้หญิงแล้วเขาเป็นผู้ชาย ผู้ชายดันอายุน้อยกว่าอะไรเงี้ย ต่อหน้าสายตาคนอื่นมันไม่ค่อย work อะไรเงี้ย แต่ในบางคนเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะบล็อกกันไปแล้ว ไอ้คนที่บล็อกกันไปอ่ะเป็นคนที่ใช่ ไอ้คนที่ห่างกันไปเป็นคนที่ใช่ สถานการณ์ในอดีต มันเป็นความรักความสัมพันธ์ของบางคนที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับ ภาวะการมีตัวเลือกค่ะ ภาวะการมีตัวเลือกเยอะๆเลยอะ แล้วมันทำให้ ใครคนใดคนหนึ่งคิดมาก คิดมากในความสัมพันธ์จนถึงขั้นแบบตัดสินใจจบความสัมพันธ์อยากที่จะปลดปล่อยตัวเองออกมาแล้วเริ่มต้นใหม่ ไม่เอาละ เหนื่อยมาก เครียดมาก ขอไพ่ขยายไพ่ เอ่อ judgment หน่อยค่ะ เจ็ดเหรียญคิดมาแล้วนะ หกไม้เท้า สิบถ้วย สิบถ้วยเหมือนกัน คือมันเป็นสถานะความรักที่ถ้าเป็นคนมีคู่คือเลือกคู่ชีวิตตัวเอง แต่ถ้าไม่มีคู่นั่นแปลว่ามีคนนึงเดินชิ่งออกมาจากความสัมพันธ์นี้ เพราะมีความรู้สึกว่าอยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่ได้ไพ่นี้สักทีอ่ะ มันช้ามาก อยากได้งานแต่ง อยากมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นจึงเลือกการเริ่มต้นใหม่นะคะ สถานะปัจจุบันมันเป็นสถานะของคนที่มีคนอยากคุยด้วย อาจจะเป็นตุลหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ คนที่แน่นิ่งไปอ่ะ คนที่ เหมือนเหมือนหลบไปพักอ่ะ มีคนอยากคุยด้วยถึงแม้เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันก็ยังดี แต่ว่า มันมีคนใดคนหนึ่งที่ไม่เปิดรับ เพราะว่าจากความสัมพันธ์ relationship ที่ผ่านมา มันทำให้คนหนึ่งเจ็บปางตายมากๆเลยนะคะ รู้สึกเสียใจมากๆเลย ไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้ว บางคนไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรมากกว่านี้แล้ว บางคนเลือกที่จะตัด เพราะเห็นอยู่แล้วว่าอยู่ตรงนั้นมันก็ ก็คงไม่มีความสุขนะ ขอไพ่หนึ่งดาบหน่อยค่ะ สามไม้เท้า บางคนคุยกับชาวต่างชาติ คุยกับคนไทยในต่างประเทศได้นะ คือคุยกับคนที่แบบไกลไปแล้วอะ แปดถ้วย มีคนเลือกที่จะหันหลังจากไปจริงๆ คือไม่คุยด้วยละ ต่อให้รู้จักกันมานานแค่ไหน คุยกันไม่รู้เรื่องก็ ก็ไม่คุยด้วยแหละ มีคนเลือกที่จะตัดไปจริงๆอะ หันหลังเดินจากไปแบบไม่ ไม่เสียดาย connection เลยอะ เออ ใครก็ไม่รู้นะ ชาวราศีตุลนี่หน้าไพ่ใครก็ไม่รู้อีกอะ เอ่อ ไปดูกันค่ะ แล้วความคิดความรู้สึกของคุณกับเขามันเป็นยังไงเนาะ อืม ขอไพ่ให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา ไฮโรแฟนนะจ๊ะ บางคนคุยกับพฤษภลัคนาพฤษภได้นะคะ เหรียญ อืม เจ็ดดาบ สตาร์ คนคุยกับชาวราศีกุมนะ แล้วเขาล่ะเขารู้สึกไงกับคุณ ชาวราศีตุล แฮงแมน ชาวราศีตุลนะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ไพ่ Justice นะ คุยกับตุลกันเองปะเนี่ย ไพ่สามถ้วยนะคะ ไพ่ควีนเหรียญค่ะ เขาแน่นิ่งไปแล้วใช่ไหม ไพ่สองไม้เท้า มันมีระยะห่างกันแล้วเนอะ ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณค่ะ ตุลลัคนาตุล และไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะ หน้าไพ่นี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะจ๊ะ เพราะนี่ยังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว วกเข้ามาก่อนสถานะความสัมพันธ์ที่มันไม่สามารถไปต่อได้ หนึ่ง เคสแรก เพราะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่มี commitment แล้ว แล้วมันมีการนอกอกนอกใจกันเกิดขึ้น เอาในเคสคน คนมีคู่ก่อนนะ ลักษณะของคนมีคู่ถ้ามันมีการ commitment แล้วเนี่ย คุณทราบอยู่ตลอดแหละว่ามัน มันเกิดความสับสนเนื่องมาจากมันต้อง balance choice ไว้ในชีวิต คุณกำลังดีลอยู่กับคนที่เขาค่อนข้างมีตัวเลือกในชีวิตค่อนข้างเยอะ คุณรู้ แต่คุณก็คาดหวังว่าสักวันหนึ่ง คุณจะได้รับ commitment นั้น คุณมีความรู้สึกแบบนั้น คือรออะรอ ขอไพ่ให้เจ็ดดาบหน่อยสิ นอกจากเรื่องโกหกนอกใจแล้วมันเป็นอะไรได้บ้างอีกไหมเนี่ย อืม เป็นไพ่หกถ้วยนะจ๊ะ หกถ้วยเด็กดาบ แล้วก็ไพ่สี่ถ้วย เออ รู้แล้ว อันนี้ต้องไปอีกเคสหนึ่ง เรามาจบเคสแรกกันก่อน ในผังของเขาในฝั่งของเขาถ้าเป็นคนที่มีคู่ชีวิตแล้วเขาก็รู้แหละว่าสถานะที่คุณไม่สามารถให้ได้เพราะว่าเขาเพราะว่าคุณไม่ใช่คนของเขา สภาวะนี้ถูกดึงเข้าไปอยู่ภายใต้กับความรักความสัมพันธ์ที่ คนของคุณก็ไม่ได้ทำอะไรผิด เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาทำได้คือได้แค่รอปะ ได้แค่รอนั่นคือสิ่งที่เขารู้และเขาเข้าใจนะเออในสถานะของคนที่มีคู่แล้วนะเขารู้อยู่ว่าคนของคุณก็ค่อนข้างเป็นคนที่ดี สิ่งที่ทำได้คือได้แค่รอ เขาเข้าใจและแต่เขาก็อยากเริ่มต้นใหม่นะ ขอใบ้ให้หนึ่งไม้เท้าหน่อยสิ หนึ่งไม้เท้าคืออะไร คนคนนี้เขาเข้าใจว่าคุณไม่ค่อยให้ความแฟร์ในชีวิตเขาสักเท่าไหร่หรอกแต่เขาก็รักคุณเหอะนะเขาก็รักคุณ อืม หนึ่งไม้เท้าในเคสนี้มันเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ ถึงจะกระโชกโฮกฮากแสดงความไม่พอใจอะไรลงไปแต่สิ่งที่ได้มามันคือ สถิตอยู่ที่เดิม ไม่ได้ขยับเขยื้อนไม่ได้เปลี่ยนแปลงสถานะไม่ได้เปลี่ยนไปอะไรใดๆเลยอะไรแบบนี้แล้วดูไพ่ของถ้าเป็นคนที่โสดอ่ะ คนที่โสดชาวราศีตุลคุณกำลังเจออยู่กับใครสักคนที่ปัจจุบันตัวคุณเองก็มีความรู้สึกว่าปลงไปเยอะแล้วแหละในความรักความสัมพันธ์เนี้ย คุณปลงไปเยอะแล้วคุณอาจจะดีลกับคนที่คนคนนี้ปัจจุบันเนี่ยเป็นเพื่อนดีกว่า เป็นเพื่อนดีกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มี ภาระหน้าที่หรือมีความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่อยู่ในมือที่คุณพยายามที่จะต้องต้องถือมันไว้ทั้งหมดแล้วต้องทำมันให้ได้ดีด้วยนะค่อนข้างรู้สึกสับสน ค่อนข้างรู้สึกว่ามันไม่โอเคสักเท่าไหร่กับความรักความสัมพันธ์ที่มีคุณค่อนข้างรู้สึกว่าเขาน่าจะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะเพราะอะไรรู้ป่ะไพ่เจ็ดดาบมันขึ้นมากับหกถ้วยเด็กดาบไพ่สี่ถ้วยนั่นแปลว่ามันมีใครคนใดคนหนึ่งเลือกที่จะ move on ออกไปจากความสัมพันธ์นี้โดยที่ไม่ได้ถามความเห็นจากคุณ ปัจจุบันคนที่เคยชอบคุณเด็กคนนั้นคนคนนั้นที่คุณเคยส่องหรือคุณส่องเขาเขาส่องคุณเนี่ย เขาไม่รับถ้วยที่คุณเคยมอบให้แล้ว คุณโดนเขาเท ไพ่เดอะสตาร์ขึ้น ชาวราศีตุลคุณอาจจะเป็นคนที่โดนเขาเทซึ่งมันอาจจะเริ่มมาจากการที่คุณเป็นคนนิ่งก่อนก็ได้นะแต่คนคนนี้เป็นคนดีในชีวิตคุณแล้วไพ่เขาอะเขารู้เขารู้ว่าคุณรู้มาตลอด ว่าคุณจะต้องทำอะไรแต่คุณเลือกที่จะไม่ทำมันเป็นฟีลลักษณะแบบนั้นเขามองว่าคุณไม่สามารถให้ความชัดเจนในชีวิตเขาได้คุณไม่ค่อยแฟร์กับเขาสักเท่าไหร่ความแฟร์ที่คุณมีให้อ่ะ คุณอาจจะมอบให้เพื่อนเขามากกว่ามอบให้เขาอีก อืม หน้าไพ่สลับกันได้นะคะไม่ต้องซีเรียส แล้วความรักความสัมพันธ์นี้ของคนที่แน่นิ่งไปของคนที่ move on หายไปอ่ะมันเป็นไพ่ควีนถือเหรียญเขาไป เขาว่าเขายังแคร์อยู่ไหมก็ยังแคร์อยู่ แต่เขาเลือกที่จะไม่ทำอะไรมากกว่านี้ละ เขามองว่าเขาไปโฟกัสเรื่องงานไปโฟกัสเรื่องเงินดีกว่า แล้วเลือกจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแบบไม่ทำอะไร ขออยู่ห่างๆดีกว่า บางคนคุยกับคนต่างชาติจริง คนไทยในต่างแดนจริงนะคะ อ่ะ หน้าไพ่เป็นยังไง แนวโน้มความสัมพันธ์มีไพ่แปดไม้เท้า ไพ่ The Lovers ไพ่สี่ไม้เท้า แล้วก็ไพ่ห้าถ้วย อ่ะ ถ้าในเคสของคนที่มีคู่ ความรักความสัมพันธ์นี้เรียกว่าจะจะมีการหย่า จะมีการเลิกห่างจากคอมมิเมนต์ของเขาไหมไม่ ก็ยังคงคุยยื้อกันไว้เป็นตัวเลือกในชีวิตกันต่อไป แต่ถ้าในเคสของคนที่โสดกับโสด อันนี้บอกเลย ถ้าไม่ได้บล็อกนะคะ ถ้าไม่ได้บล็อก มันจะมีการสื่อสารกันเกิดขึ้นเพื่อที่จะบอกถึงความในใจ อืม สื่อสารแล้วบอกถึงความในใจว่าอยากจะพัฒนาเป็นครอบครัว บางคนคือพัฒนาเป็นครอบครัวแบบคนรัก บางคนในช่วงนี้ถ้าไม่สะดวกจะเป็นการพัฒนาแบบเข้าหาทางครอบครัว คือคนที่ได้หน้าไพ่เนี่ย ซึ่งพี่ไม่รู้เป็นใครในชาวราศีตุลลัคนาตุลหรือชาวสองนะคะ จะเป็นคนที่ครอบครัวคุณกับเขารู้จักกัน อืม คุณรู้จักครอบครัวเขา เขารู้จักครอบครัวคุณอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันมีไพ่ห้าถ้วยขึ้นมา ขอไพ่ให้ห้าถ้วยหน่อยสิ มันเกิดความผิดหวังอะไร ในเมื่อหน้าไพ่มันก็ค่อนข้างดีนะ ควีนถือถ้วย สองเหรียญ หนึ่งถ้วย อืม มีคนคนนึงยังโฟกัสกับเรื่องเก่าถึงแม้ว่าอีกคนนึงจะพยายามไปง้อแล้วนะ ยังคงมองเรื่องเก่าอยู่ทั้งๆที่จริงๆแล้วถ้าตบปากยอมรับรับกันไปเนี่ย โอกาสลงเอยกันได้สูงมากๆเลยนะคะ จากหน้าไพ่แล้วมันเป็นไพ่สิบถ้วย มันเจอใครที่รักแล้วใช่ไหมล่ะ ชาวราศีตุล ถูกปะ มันเป็นไพ่ของคนที่เจอคนที่รักคนที่อยากจะลงเอยด้วยแล้วแหละ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ available ในเวลานี้ ถ้าคนที่ไม่ได้บล็อกนะ ยังสื่อสารกันได้อยู่นะคะ มีเกณฑ์การได้รับข่าวสาร อ่ะ ตกอีกละ มีเกณฑ์การได้รับข่าวสาร ขอโทษนะคะ ได้รับข่าวสาร ได้รับการพูดคุย บางคนคุยกับชาวราศีมิถุนได้ชาว อืม ธาตุไฟก็ค่อนข้างชัดค่ะ เดี๋ยวดูซิว่า แล้วเขามีแนวโน้มจะทำยังไงกับคุณต่อไป มันดูเหมือนคนงอนๆนะ เขาคนนั้น ไนท์ถือดาบ <laughs> Tower The Moon Devil ยังไม่โอเคในเวลานี้เลย เขาคนนั้น เขามองคุณลบมากๆเลยอะ เขารู้ว่าสถานะความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันชวนให้เขาโมโห มัน มันทำให้เขาเหมือนน้ำขึ้นน้ำลงนะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ toxic มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่บางคนไปง้อแล้วจะ success บางคนง้อแล้ว แล้วมันไม่โอเค นั่นเอง เอ่อ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ชาวราศีตุล แปดเหรียญ สี่ดาบ หกเหรียญ เด็กถ้วย เขาไม่เชื่อว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ถ้า ถ้าคุณจะง้อเขาอะนะ มันจะเป็นไพ่ของคนที่ไม่เชื่อหรอกที่ผ่านมาเป็นผู้ให้มาโดยตลอดเลย แล้วคราวนี้จะมาง้อ จะมารักหรอ อะไรแบบเนี้ย คือมันคือไพ่ของคนที่น้อยใจอะ เออ เพราะว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ให้ ถ้าเขาคือผู้ให้คุณ คิดว่าถึงคุณกลับมาเขาก็ต้องให้คุณ แต่ถ้าคุณเป็นคนให้เขา คุณกลับไป คุณก็ต้องไปให้เขาเหมือนเดิม เป็นความรักความสัมพันธ์ของคนที่ยังต้องเป็นคนรดน้ำ เป็นคนพรวนดิน เป็นคนต้องทำดีเหมือนเดิม นั่นเองนะคะ เป็นลักษณะแบบนั้นนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ มีใครมาเจาะอะไรตอนนี้งงมาก นี่พี่อัดคลิปก็ดึกนะ อะไรคือการแบบฟีลเหมือนมีคนมาติดแอร์ งง ดูสิขอไพ่ให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลหน่อยค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมคะ House Reverse Merchant Reverse ไพ่หลอด ไพ่กิฟต์ อืม ไพ่ Joyfulness ไพ่ Letter อืม มันจะมีการสื่อสาร มีการส่งสารมาจริงๆ แต่ว่ามันมีคนบางคนที่ไม่ได้สแตนบายอยู่ตรงนั้นแล้ว เพราะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีนายกับบ่าว มันมีความไม่เท่าเทียมกัน คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับของขวัญของถูกใจนะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบปะเพื่อนฝูงนะ ถึงแม้ว่าอยู่ในช่วงนี้ แต่ว่ามันมีโอกาสแบบไปเจอกันตองตุนของ <laughs> อะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวสารจริงๆค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะ อ่ะ บางคนมีความรู้สึกว่าไม่อยู่ตรงนั้นแล้วว่ามันไม่คุ้มค่าที่จะแลกอะ แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ที่คุณมีอะมันโอเคอะ คุณแลกได้ก็แลกในกรณีที่ถ้ามันเป็นสิบถ้วยนั้นแล้วความรักของคนที่ไปดีลกับคนที่เขามีคู่แล้วอะ มันไม่ใช่บ้านของคุณหรอก คุณไม่คุ้มที่จะแลก ไพ่อาจจะอยากขึ้นมาเตือนตรงนี้ว่าคุณเป็นคนมีค่าพออย่าไปรอเป็นตัวสำรอง อืม ไพ่แนะนำอะไรเพิ่มเติมคะ มีไพ่ Sun ไพ่ House และไพ่ Bear รู้หน้าไม่รู้ใจเห็นไหม ความสัมพันธ์ที่มันจะสามารถเป็นบ้านกันได้ มันต้องเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยและมีความสุข ถ้าเราอยู่ใกล้อะไรแล้วเรามีความรู้สึกอบอุ่น ไม่ร้อนอบอ้าวจงอยู่ที่นั่นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือศึกษากันให้ดีๆมากพอเพื่อที่จะ คือบางอย่างมันต้องถอดหน้ากากออกบ้างอะนะ ถอดหน้ากากออกบ้าง เปิดเผยความในใจกันบ้าง เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถพัฒนาต่อไปได้อย่างจริงๆนะจ๊ะ โอเค จบไปแล้วนะคะ กับการอ่านดวงความรักของชาวราศีตุลนะคะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน ขอบคุณค่ะสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ ใครยังไม่ได้กดฝากกด subscribe ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลาพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนะคะ มุมบนขวามือเลยค่ะ แอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวดูให้ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ